เออ เออยะขึ้นเหนือเสียละ ต่างดอกไม้ ยะ ทูบเทียนละเออ เออ เออ ยะ ขึ้นละบูชา ท่านใดจะร่วมยกพานขมานะครับมีดอกไม้แก้ว ดอกไม้ทองหรือดอกไม้เงินนั่นเอง ใส่ลงไปบนพานขมานะครับ ท่านใดที่จะร่วมขอขมากรรม นะครับเมื่ออาจารย์เบญจยกพานขมาแล้วนำปัจจัยใส่ที่พานขมาได้เลยนะครับ เออยะเออ ไหว้พระพุทธ ไหว้พระธรรม เออ ยะไหว้ พระสงฆ์ น้อมจำนง ยะ รัตนตรัย เออ เออ ยะ ไหว้ วันละทา เอยะเอ ยไหว้ ทั้งคุณละ พระบิดา ละเออ ยะพระมารดา ท่านเลี้ยงดู อย่าลูกมา เออ ยะ โจละโตใหญ่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียรสาวลธา เอ้ยครูบาอาจารย์ เสียรสาวลธาเอ้ยครูบาอาจารย์ ทรงมาเป็นประธานเอ้ย ในงาน เอ้ย ว่าอีครูอยู่ในคอเอ้ยครูมาต่อกบิล ครูมานั่งในคอเอ้ยครูมาต่อปลายลิ้น ยิ่งชายยนยินละเอ้ยครูทรงประสิทธิ์ ที่ไม่ สาธุเสรสาวันทาวาย มาเจราจริยาโหติคุณตรานุสาสกาปัญญาวุฒิกเรเตเตติโนวาทีนามามิหัง สาธุ อิมังทีปังบุพพังวรังกันทังครูอาจาริยังปฏิคันหามิวันทาอาจาริยังอุปสยังวินาสติ สิทธิการิยะ อัปปริปชาอิมัสสมิงพลวันตุเมพระวันตุเต
นี้ ก็คือ ศาลายังมีอีกหนึ่งหลังนะครับศาลา ขึ้นอีกหนึ่งหลังนะครับเพราะว่า ศาลานี้หนึ่งหลังนะครับศรัทธาสาธุชน งานยังมีรออยู่เนาะ ก็ทำบุญสร้างศาลาอันนี้หลังใหม่เลยนะครับศาลาด้านหลังขึ้นหนึ่งหลังนะครับเสามาวันนี้มาไวนะครับ ใครร่วมบุญก็จะ
คณะท่านครูปีพาทบรรเลงเพลงครอบ
ว่า
จักรวาล
หนึ่งหลังใหญ่เท่าเท่ากับ ใหญ่เท่ากับศาลาหลังเก่า
กราบน้อมเรียนเชิญท่านอาจารย์ต้นตรีศูนย์ท่านอาจารย์วัน
เดี๋ยวมัน
สมิงเวสเนมนตรานะครับในประพรมน้ำเทพมนต์
ศาลาจะขึ้นหลังด้าน
นะครับ ด้านหน้าประพิธีนะครับเพื่อถอดถอนอาถรรพ์และอุปัทวะอันตราย นะครับเรียนเชิญ ทั้งสองท่านด้วยความเคารพนะครับ
ลงที่ก็ช่างลงที่ว่าจะเอาขึ้นยังไงเพราะว่า ศาลาหนึ่งหลังครับทำบุญจริงเลยนะครับ เงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำบุญนี้ วัดพุทธรินเราสร้างจริงนะจ่ายจริงนะครับนะสร้างจริงจ่ายจริง เหลืออีกศาลาอีกหนึ่งหลังนะครับนะหลังใหญ่ๆ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นพิธีกรรมนะครับ จุดเทียนเปิดวังบาดาลเปิดอำนาจวาสนาเปิดโชคลาภ นะครับเปิดท้องพระคลังสมบัติ แห่งวังบาดาลณวัดมุจรินทร์ท่าวุ้งลพบุรีของเรา ท่านใดที่ยังไม่ได้บูชาเทียนนะครับเพียงต้นละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับปัจจัยทั้งหมดนะครับร่วมสมทบทุนนะครับสร้าง ศาลานะครับและ สาธารณูปโภคนะครับณวัดมุจรินทร์แห่งนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้บูชาเทียน นะครับสามารถบูชาได้ตลอดนะครับสามารถบูชาได้ตลอดนะครับเรียนเชิญนะครับเพราะว่า อีกสักครู่เราจะเริ่มประกอบพิธีนะครับจุดเทียนเพื่อเปิดวังบาดาล เปิดโชคลาภเปิดอำนาจวาสนา นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้บูชาเทียนนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเชิญที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ขอพลังอำนาจบุญราศีแห่งเทพเทวาอารักษ์ผู้เป็นใหญ่ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสิบสองท่อพระหลวงหลวง เสด็จลงมาทอดถอนอาถรรพ์กำจัดอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งของต่ำต่ำมนต์ดำและคูณใส ให้มาลายสูญหายวินาศสันติอมุจติวินาสายะ ในองค์การพินทุนาทังพระมาสมตินามังอธิกเปสุอากโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวัฒนัง สีโรเมพุทธเทวันจนานาเตพรหมเทวตาหตยังนารายะกันเทวะเทวะติจมัสเมสุรา มัทเทวิสนุกันเทวะสัพพกมาประสิทธิเม นะโท โมโถน พุทธลอนทางเลื่อนยะเลื่อนหลุดลอยนินากันตัง พระพุทธังปัจจคามิตังพระธรรมังปัจจคามิตัง พระสังฆัง ปัจจคา มิตัง กราบอัญเชิญ พระพุทธังอาราธนานังพระธัมมังอาราธนานังพระสังฆังอาราธนานัง พระพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ พระธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิพระสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ นะโมอันว่านมัสการราเมแห่งข้ามือลูกสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วขอบูชาคุณพระพุทธเจ้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดขอทรงประสิทธิด้วยพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง ปิตาคุณังมาตาคุณัง คุณพระคุณอุปัชฌาย์คุณพระอนุสาวนาถคุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอน สารพัดอักษรราชเลขยันต์ คุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการนั้นละ ขอพระองค์เสด็จลงมากำจัดสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเสนียดจันไรวินาศสันติ เดสิทธิเตโชชโยนิจังสุขิลาโภนิรันตรัง สัพพสุขังประสิทธิเม พุทธังทาภาสะธัมมังทาภาสะสังฆังทาภาสะ อิติปิโสภควา ข้าพระเจ้าจะขอกราบนมัสการ แก้วสามประการอันประเสริฐ คือพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังแก้วสามประการอันเป็นประธานในโลกา ข้าพระเจ้าจะขอกราบนมัสการถึงพระศรีสากยมุนีโคดมบรมไตรโลกนาถ น้อมทูลเชิญเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าจะขอกราบนมัสการถึงพระองค์ อันทรงพระกรรมฐานแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกอันไตร พระวิสูตรพระวินัย พระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิธรรมพระสังคีนีพระธาตุคาถาพระบุคลาบัญญัติพระคาถาวัตถุพระยมก พระปัตตฐานภาษาลีลิกธาตุทั้งสิบหกทนาน พระโมคคัลลายานพระสาลีบุตรพระอุปคุตพระอนุรุทธเถระพระควัมบดีพระอุบารีพระกัสสปะเถระพระพุทธสิหิงพระอานนท์พระปฏิมากร พระพุทธสิกขีพระชิมพีพระสังกัจจายนะเถระพระพุทธบาทพระบรมัฏฐะพระเตมีราชพระธาตุพระชินราชพระชินสี พระสากยมุนีพระเจดีย์พระมหาภูพระเสมาชัยพระอุโบสถพระปัจเจโคพระเจ้าสุโธทนะอันเป็นพุทธบิดาพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระมารดาของพระพุทธองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งเก้าล้านเก้าโกฏแปดหมื่นสี่พันอันทรงพระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกกันไต อะหนึ่งสิบนิ้วของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงจะได้น้อมสิโลโลดขึ้นเหนือเกศา น้อมสักการะ ต่อองค์คุรุเทพเทวา พระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธคิเนศพระพุทธคินาย พระพุยพระพายองค์อุมาขวดีพระนางลักษมีนางขมุนีนางมณีเมขลา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีพระพิรุณหัสกันลิโลนาหนพรหมโลกพรหมจักรทิพยเนตรพระเพชรลูกันปัจจยมนาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเขาพระสุเมรุราชท่านท้าวไพจิตราสูรพญาพุทธพญานาคปลาอานนท์พระแม่โพธิ์ศพคชสีราชสีอินทรีดงพีลาปาพาลีสุครีพนุมานองค์คชภูพานพระรามพระรักษ์พิเทศสุดายุกุมภกันอภันกินนรีกินนอนเพชรพญาธรไกรสอนคุ้มพันอนันตยักษ์วันโนราอินทราชิรามาสูรเรื่องนิตันเท้าอรชุนกบินโนราชนนทเสนทั้งแปดหมื่นสี่พันอันเป็นบริวารของเทพยุดาพรหมปุโรหิตาท่านท้าวสัปปดีพรหมอารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูพฤกษา อารักษ์เทวาที่เดินเหินในอากาศเทวาในชั้นจตุมหาราชสวรรค์เทวาในชั้นดาวดึงสา ชั้นดุสิตวิมานนรณีช่อชะตามาโสภัทรพรหมาอากานิมหาพรหมโน้มทูลเชิญเสด็จลงมาชูช่วยทุกนิคมขอบจักรวาลเทวดาทั้งสิบหกห้องวิมานสวรรค์ น้อมทูลเชิญมาประชุมพร้อมเพียงกันในวันนี้ทั้งเทวดาแปดราศีพระภูมิเจ้าที่มาดำรงคุ้มตัวปวงข้า ท่านเจ้ากรุงพาลีฤทธาคุ้มจันไรสารพัดการใดๆขอทรงประสิทธิ อิติปิโสภควา ข้าพระเจ้าจึงจะได้น้อมสรรเสริญเจริญคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระอาจารย์สิบคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณพระอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณปัสสาวะคุณวิสวะคุณอัสสวะคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณณดวงแก้วสามประการคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งรวมเป็นคุณพระนวโรทุตรธรรมเดชา คุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเก้าทั้งครูเวทครูมนครูดลคาถา ครูวาดครูยาครูตำรับครูตำราครูอักขระของไทยครูนโมโกโกโกกาสมมาประสิทธิอะหนึ่งข้าพระเจ้าจะได้ทำการบอกกล่าวองค์ครุเทวาผู้เป็นใหญ่ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสิบสองป้องพระโรงหลวงอีกทั้งพระเสื้อเมืองทรงเมืองพระเสื้อวัดทรงวัด เจ้าห้วยเจ้าน้องเจ้าของบึงบานที่เทวาอารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนที่ทรงประดิษฐานอยู่ณวัดมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ขอทรงเสด็จลงมารับรู้ถึงพิธีบำบวงสรวงต่อสายญาณบารมีแห่งท้าวนาคาธิบดีองค์วิสุทธิเทวีเจ้า ผู้เป็นใหญ่ทั้งสิบสี่หัวเมืองบาดาลขอพระผู้ทรงบุญญาธิการ ทรงอนุญาตให้ข้าพเจ้าประกอบพิธีกรรมและขอพระองค์ทรงเสด็จประทับณสุวรรณพระพราชัยเสด็จเชิญชมพระบายศรีรับเครื่องสักการะบูชา ด้วยบุญญาบารมีแห่งพระองค์ท่าน อย่าได้ทรงสร้างสุพระเมตตาอย่าได้ทรงนิ่งดูดายขอทรงโปรดอำนวยอวยพระพรชัยให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าที่แสดงความกตัญญูด้วยจิตกุศลในครั้งนี้เจริญมั่งเจริญดีเจริญสีเจริญชนเสมอสมัยนิราชทุกนิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยด้วยจัตโรธรรมาอันว่าพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละร่ำรวยในปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการมาดแม้จะอยู่แห่งหนตำบลใด ให้เป็นผู้มีชัยชนะให้มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งอย่าได้แคล้วในวิมานแก้วเจ็ดชั้นเครื่องทิพย์กายกองให้มีเงินทองคูณเทิดมีมาเองคุณพระพุทธช่วยนำคุณพระธรรมช่วยแต่งเทวดาผู้แห่งทั่วกายา อันมีสายานบารมีแห่งเจ้าปู่มุจรินนาคาธิบดีบารมีเจ้าปู่อเนกชาติภุชงนาคา บารมีเจ้าปู่อนันตนาคาเป็นองค์เทวประธาน ขอพระองค์ทรงเปิด เปิดวังบาดาล ให้แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทรัพย์สินสริงคาร หลั่งไหลมากมายกองเนืองนองณมณฑลพิธีสถาน ณการบัดนี้ ด้วยที พระเจ้าข้า เสมอประทับ สุวรรณพลับพลา ช่วงนี้เจ้าหน้าที่นะครับจุดธูปหางชวาลามงคล ด้านหน้าก็มีลูก นะครับ เพื่อจะได้ทำการ ถ วายเครื่องสักการะนะครับเมื่อกล่าวคำถวายเครื่องสักการะแล้วศิลปินนักแสดงที่จะทำการรำถวาย เตรียมตัวให้พร้อมได้เลยนะครับช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมกัน จุดธูปปักบนเครื่องสักการะนะครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์เบญจ เรียนเชิญท่านอาจารย์ต้นอาจารย์วันนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ นะครับท่านผู้รู้นะครับช่วยเป็นแกนนำนะครับในครั้งนี้เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ถวายต่อ องค์พระรุธีเทวานะครับ ตรา สันนิบาต นะครับและเจ้าหน้าที่จุดธูปนะครับที่บัลลังก์พระมหาสีต่างๆให้ครบด้วยนะลูก เรียนเชิญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้ นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ก็อาศัยศรัทธาของท่านท่านทำบุญท่านจะร่วม ท่าน เป็นศรัทธาเจ้าภาพใจดีนะครับร่วมสร้างศาลานะครับ ท่านใจดีท่านใจทำท่าน ท่าน ร่วมให้นะครับ นำเงินสร้างศาลาเพื่อที่จะ ช่วยสร้างวัด ขอโมทนากับท่านจริงนะครับ
เทวา ประสิทธิ์
ศาลาหลังใหม่นะครับก็กำลังจะขึ้นหนึ่งหลังนะครับ โยมมาจากวัดหนึ่งบอกว่า มันจะใหญ่โต นะครับ โมทนานะครับ เออ เจ้าภาพขึ้นมาจาก พื้นที่เนาะ งานปฐมก็ดีลาดกระบังก็ดี แต่ท่านประสงค์ จะได้พวงผ้าป่าในวันที่ยี่สิบตุลา งานวัดนะครับ งานวัดนะครับ ไม่ได้ได้ท่านดู ศรัทธา ว่าการปีใหม่ในประเทศไทยไม่มีนะครับ
เอาพี่แคนเดี๋ยวไม้เมื่อสักครู่นี้อยู่ไหนลูกอ๋อเดินเดินลัดไปทางนู้นเลยลูกลัดไปทางนู้นไปหาอาจารย์ต้นเลยลูก
แกะจากนางฟ้านะครับ ใน ช่วง ในอุโบสถแต่ถ้าหากท่านผู้ใดมีความประสงค์อยากจะแกะรูปพุทธวางเป็นตัวเองเชิญได้นะครับต้นละหนึ่งแสนบาทนะครับ ก็คือเป็นตัวเองเลยนะครับเป็นนางฟ้านะครับช่างยังอยู่นะครับช่างกำลังแกะสลัก พระพุทธ
เปิดม่านเงินม่านทอง
ได้นะครับเดี๋ยว พูดได้อยู่ศาลา เราคงมีโอกาสได้บุญทำบุญฉลองศาลาการประเรียนนะ เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันต้องขึ้นอีกหนึ่งหลังนะครับ